สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้เป็นบทสุดท้ายบทที่ 8 ของเราแล้วนะคะ ตื่นเต้นไหมจะจบแล้วนะ หวังว่าเรียนภาษาไทยจบก็จะไปเรียนวิชาอื่นอย่างมีความสุขนะคะคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนี่คือหัวข้อสุดท้ายของเรานะคะ จริงๆฟังแล้วดูอาจจะแบบเอ้ย ภาษาไทยอ่ะมันจะแบบมีคำมาจากภาษาต่างประเทศเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเป็นคำมาจากภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยมันจะพอเห็นชัดใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วภาษาไทยที่เราใช้คุยกันในทุกๆวันนี้มันมาจากภาษาอื่นเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นคำที่เราไปยืมมานะคะ อาจจะมาจากภาษาชวา อาจจะมาจากภาษา อังกฤษมันเข้าใจง่ายภาษาสันสกฤต ภาษาบาลีอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไง เราจะต้องมาเรียนหลักการไงคะ เริ่มจากภาษาบาลีสันสกฤตก่อนเลย เป็นหัวข้อคำที่แบบใหญ่ที่สุด ก็จะมีคลิปนี้เป็นคลิปเต็มๆให้เขาไปเลยนะคะ ยกให้เขาคนเดียว แล้วก็ถ้าเป็นภาษาเขมร ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราก็จะไปรวมในคลิปอีกคลิปหนึ่งซึ่งหลักการเขาก็จะมีไม่เยอะเหมือนบาลีสันสกฤตนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า ภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยได้ด้วยศาสนาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำที่เกี่ยวกับศาสนาบ่อยๆที่พวกเราท่องสวดมนต์กันเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาบาลีสันสกฤตที่ชัดเจนอยู่แล้ว แต่มันยังมีคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันด้วย ไปดูกันดีกว่า ส่วนนี้นะคะจะเป็นเรื่องของความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ ว่าอยู่ในตระกูลภาษาอินโดอารยัน ถ้าน้องๆรู้ก็เป็นความรู้ประดับตัวไป แต่จริงๆมันไม่ได้ออกข้อสอบเกี่ยวกับอะไรแบบนี้หรอกนะคะ แต่รู้ก็ดี ไปต่อค่ะ ภาษาบาลีเนี่ยนะคะ อันนี้ตารางเนี้ยถ้าเห็นตารางเนี้ยให้รู้ไว้เลยว่ามันคือบาลี บาลีจะมีความยุ่งยากวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องตัวสะกดตัวตาม โอ้โทษที มันจะมีเขาเรียกว่าตัวสะกดตัวตาม อะไรคือตัวสะกดตัวตามขออธิบายก่อนนะคะ คำหนึ่งคำอย่างเช่นคำว่าทุกข์ขอเขียนใหญ่ๆตรงนี้เลยทุกข์เนี่ย ค่ะ ถ้าเราพูดว่าตัวสะกดจำไว้นะคะจากนี้ไป ตัวสะกดอ่ะทุกคนเข้าใจอยู่แล้วว่ากอไก่คือตัวสะกด เนี่ยถ้าพูดว่าคำว่าตัวสะกดขอให้เข้าใจตรงกันนะคะว่านี่คือตัวสะกด แล้วก็ตัวตามตัวตามก็คือตัวพยัญชนะแรกที่อยู่ติดกับตัวสะกดเราจะเรียกว่าตัวตามนะคะ แบบนี้ วงกลมตัวตามก็คืออะไรคะขอไข่ ประมาณนี้เข้าใจตรงกันนะคะ จากนี้ไปถ้าพูดว่าตัวสะกดตัวตามภาพที่เห็นจะเป็นแบบนี้ เอาละค่ะยังไงคะยังไงอ่ะบาลีเนี่ยจะมีความยุ่งยากวุ่นวายเพราะว่าเขาอ่ะเมื่อมีตัวสะกดเนี่ย ตัวตามก็จะต้องทำตามกฎที่จะให้มาตามตารางดังนี้เท่านั้นถ้าไม่ใช่ถือว่าเป็นคำที่มาจากภาษาอื่นอาจจะเป็นภาษาสันสกฤตหรือภาษาเขมรที่มันดูคล้ายๆกันนะใช่ไหมคะ อ่ะไปดูนะคะการแบ่งวรรคเนี่ยเขาจะแบ่งวรรคตัวสะกดของเขาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6วรรคนะคะซึ่ง ชื่อวรรคก็จะมีแบบวรรคกะวรรคจะวรรคตะวรรคปะนะคะตะตรงนี้จะนับว่าเป็นตะใหญ่ใช่ไหมคะเพราะเป็นตอประตักเนาะไอ้พวกทุกอย่างในวรรคก็จะดูเป็นคำเป็นพยัญชนะที่เห็นหายาก ไม่ค่อยใช้บ่อยๆเรียกว่าวรรคตะใหญ่ ส่วนวรรคตะเล็กก็คือวรรคตอเต่านะคะก็จะเป็นตอเต่าทอถุงพวกนี้ที่เราเห็นบ่อยๆจำไว้นะคะตะเล็กตะใหญ่เขียนไว้เลยแล้วกัน จดลงในเอกสารได้เลยค่ะ ตะใหญ่ ตะเล็ก แล้วก็เศษวรรคเศษวรรคนะคะ ก็จะมีตามนี้ไม่ได้แบ่งเป็นแบบตารางอ่ะวิธีจำมันจะต้องจำตามลำดับเป็นช่อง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 ดังนี้นะคะ ในหนึ่งวรรคเนี่ยมันจะแบ่งเป็นทั้งหมด5แถว วรรกะก็จะแบ่งเป็น5แถวใช่ไหมคะ1 2มันชื่อยัน3 4 5แบ่งเป็นทั้งหมด5แถวนะคะ ถ้าพูดว่าแถวจากนี้ต่อไปให้ทุกคนเข้าใจว่าการพูดถึงเนี่ยพูดถึงแนวตั้ง แถวที่1 this is แถวที่1แถวที่1นะคะ แถวที่2ทุกคนเข้าใจตามนี้นะคะ แถวที่1แถวที่2แบบนี้ แถวที่3แถวที่4ที่5ว่าไป และ กฎของเขามันก็จะมีกฎการใช้พยัญชนะเนี่ยตัวสะกดตัวตามเนี่ยค่ะตามด้านล่างตรงนี้ ซึ่งถ้าสะกดด้วยแถวที่1แก๊งสีส้ม ถ้าสะกดด้วยแก๊งสีส้มนี้นะคะ ตัวตามเนี่ยจะเป็นแก๊งสีส้มเหมือนเดิมก็ได้ หรือสีชมพูก็ได้เช่นกัน มาดูนะคะ มาดูว่ายังไง เอ้ยจริงด้วยยังไม่ได้บอกวิธีหลักการช่วยจำเลย จะต้องจำตารางนี้ให้ได้ให้ขึ้นใจนะคะ เวลาไปเขียน เวลาไปเข้าอะไรห้องสอบอย่างเงี้ย ถ้ามีสอบเกี่ยวกับบาลีสันสกฤตเขียนตารางนี้ไว้เลยก็ได้ ใครจะไปจำได้คะพี่ฝ้ายอะไรอย่างงี้ไงคะ ก็วักกะ วักกะเนี่ย มันก็จะมีกขอคอคองอใช่ไหมคะ ก็จำไปเลยว่านี่ค่ะ หลักช่วยจำเขียนไว้ให้แล้ว ไก่ไข่ใครฆ่างูจำเลยจำเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ วรรคจอจานเนี่ยวรรคจะเนี่ยค่ะ วิธีจำก็คือโจโฉชอบเชอหญิง บางติวเตอร์เขาอาจจะบอกว่าชอบโชหญิงใช่ไหมคะเราก็จะงงเอาชอช้างนี่มาก็เลยชอบเชอไปเลยแล้วกัน ชอบเชอหญิงก็ใช้ชอเชออย่างเงี้ยค่ะวรรคปะใหญ่นะคะ ก็จะเป็นตักฐานโทเท่าเนน ตักฐานโทเท่าเนนเห็นไหมคะ มันก็จะใช้ตัวสะกดที่แบบเป็นแบบเนี้ยยากๆหน่อย ไม่เหมือนกับวรรคปะเล็กที่จะเป็นคำ basic เต่าถุย เต่าถุยทอดธงนำ เต่าถุยทอดธงนำอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราไปเขียนตารางเองเนี่ยก็เต่าถุยทอดธงนำ ทอดโทนำเขียนไปเลยนะคะ สุดท้ายป่าไผ่พี่ผู้มา ป่าปอปากับบอใบไม้นี่จับยัดลมกันไปเลยนะคะ ป่าไผ่พี่ผู้มาเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันในวรรคปะ สุดท้ายเศษวรรค เศษวรรคจำเป็นจะต้องจำได้เช่นกัน เศษวรรคเนี่ยมันมีเยอะนะคะแล้วมันก็ไม่ได้แบ่งตามแถวเหมือนข้างบนด้วย ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าจำเป็นลำดับง่ายที่สุด ยายเราเล่าว่าเสือหายล่ออัง นี่คือวิธีจำเศษวรรคนะคะ เอ้ยมันอังยังไงอะคะ มันเป็นนิคหิตนี่นะ นิคหิตเนี่ยค่ะ ถ้าเราอ่านในบทสวดมนต์ใช่ไหม อย่างเช่นคำนี้ นอหนูแล้วมีนิคหิตข้างบนนะคะมันจะอ่านว่านออะงอนัง มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเรียกว่าอังนะคะเรียกนิคหิตว่าอังเพราะนี้นี่เองเวลามันไปประกอบกับพยัญชนะเนี่ยมันจะกลายเป็นสระอะแล้วก็งองู อ่ะ หลังจากที่เราได้ตารางนี้มาแล้วนะคะไปดูกันว่าตัวสะกดตัวตามมันมีกฎเกณฑ์ยังไงบ้างเมื่อกี้เพิ่งพูดไปในข้อ1ถ้ามันสะกดด้วยพยัญชนะแถวที่1หรือแถวสีส้มนะคะพยัญชนะที่ตามมาเนี่ยค่ะจะเป็นแถวสีส้มเหมือนเดิมหรือจะเป็นแถวสีชมพูก็ได้ไม่ผิดนะคะรับเป็นภาษาเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีอย่างเช่นตัวอย่างคำว่าทุกพูดไปแล้วใช่ไหมคะทุกที่อยู่ข้างบนเนี้ย ทุกมันมาด้วยมันสะกดด้วยแถวที่1กอไก่อยู่ในแถวที่1ถูกไหมคะ กอไก่อยู่ในแถวที่1มันก็ตามด้วยขอไข่ซึ่งอยู่ในแถวที่2ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องตามกฎเป๊ะเลยค่ะเพราะฉะนั้นนับเป็นคำบาลีง่ายๆอิจฉาอิจฉานี่ก็ดีนะอิจฉา อิจฉาเขียนใหญ่ๆก่อนจะได้ไม่งง ตึ๊ดตึ๊ด อิจฉาออิสะกดด้วยอะไรคะจอจานสะกดด้วยจอจานซึ่งจอจานอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่แถวที่1นั่นเองใช่ไหมคะและทีนี้แถวที่1ตามได้ด้วย1ด้วยกันหรือจะเป็นแถวที่2ก็ได้อิจฉาฉอฉิงฉอฉิงมาจากแถวที่2ใช่ไหมคะมาจากแถวที่2เพราะฉะนั้นใช่ค่ะคำนี้มาจากภาษาบาลี มีอะไรอีกนะอิจฉาแล้วมีอะไรอีกมัจฉาอย่างเงี้ยค่ะมัจฉาที่แปลว่าปลาแบบนั้นเหมือนกันตัวสะกดตัวตามเนาะ และถ้าเป็นตัวสะกดตัวตามแบบที่มาจากวรรค3ล่ะ ถ้าพยัญชนะเป็นแถวที่3นะคะจะต้องตามด้วยพยัญชนะแถวที่3หรือ4ก็ได้นะคะขอเขียนเป็นสีจะได้เข้าใจง่าย ปั๊บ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  สี โอ้เขียวเลยเหรอเขียวเข้มแล้วกัน ถ้าเนี่ยค่ะสะกดด้วยแถวสีเขียวเข้มหรือแถวที่3ก็จะตามด้วยแถวที่เป็นสีเขียวเข้มเหมือนกันหรือจะตามด้วยแถวที่เป็นสีน้ำเงินก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือแถวที่4อย่างเช่นตัวอย่างคำว่าอะไรเอ่ยพุทธะไงคะพุทธะง่ายๆ พุทธะ ทำไมจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวนะคะขอกดก่อนมีอะไรแทรกขึ้นมาในคอมไม่รู้โอเคพุทธะ ปั๊บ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 พออุทอทหารค่ะสะกดด้วยทอทหารซึ่งทอทหารมาจากวรรคสีอะไรคะ มาจากแถวสีเขียวใช่ไหมคะแล้วทีนี้พุทธยังสะกดไม่เสร็จตัวตามตามด้วยทอทงทอทงอยู่ในแถวอะไรคะ ทอทงมาจากแถวสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ พุทธะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ของคำภาษาบาลีนี่ก็จะเดาได้เลยว่าอ๋อเวลาเจอในข้อสอบคำมาจากภาษาบาลีนี่พุทธะใช่เพราะมันอยู่ในกฎตัวสะกดตัวตามอันนี้นะคะแล้วถ้ามันสะกดด้วยแถวที่5จะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้ามันสะกดด้วยแถวที่5หรือ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เลือกสีไม่ถูกเลยสะกดด้วยแถวที่5หรือว่าแถวสีม่วงนะคะแถวนี้จะพิเศษหน่อยนึงถ้าสะกดด้วยแถวนี้นะคะจะตามด้วยพยัญชนะใดก็ได้ที่อยู่ในวรรคเดียวกันอย่างเช่นคำว่าสงฆ์ พระสงฆ์อย่างเงี้ยค่ะพระสงฆ์ ขอเขียนตรงนี้สงฆ์ สงฆ์สะกดด้วยงองูถูกไหมคะซึ่งงองูเนี่ยอยู่ในแถวที่5แถวสีม่วงมันก็จะตามได้ด้วยอะไรก็ได้ที่อยู่ในวรรคเดียวกันกับมันจะตามด้วยกอก็ได้ขอก็ได้คอก็ได้คอระฆังก็ได้ซึ่งสงฆ์ที่แปลว่าพระสงฆ์เนี่ยค่ะใช้คอระฆังใช่ไหมคะซึ่งคอระฆังมาจากแถวที่4หรือแถวสีน้ำเงินแสดงว่าคำคำนี้เป็นคำที่มาจากภาษาบาลีเราก็จะรู้ได้ทันทีประมาณนี้ค่ะนี่ก็คือหลักของตัวสะกดตัวตามนะคะอย่าลืมว่าตารางนี้จำเป็นจะต้องท่องให้ได้ จำเป็นมากๆจะต้องท่องให้ได้นะคะแนะนำว่าให้ก่อนน้องๆนอนคืนนี้นั่งท่องก็ได้ นั่งท่องไอ้นี่เลย นั่งท่องไก่ไข่ไข่ข้างงูโจโฉชอบเชยหญิงนั่นนี่นั่นนี่นี่จำให้หมดนะคะเวลาเข้าห้องสอบเขียนก่อนเลยจะได้ง่าย ไปต่อนะคะภาษาบาลี อาจจะใช้อันนี้เป็นหลักการเนาะหลักการสังเกตอาจจะใช้ตัวสะกดและตัวตามตัวซ้ำกันได้อย่างเช่นยอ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 อย่างเงี้ยค่ะปัญญาวิญญาณสัจจะบุคคลทำไมก็เพราะว่าหลักตัวสะกดตัวตามที่อธิบายไปเมื่อกี้นี่แหละบางทีมันสะกดด้วยกอก็ตามด้วยกอไม่เป็นไรไม่ผิดนะคะถือว่าเป็นคำที่มาจากบาลีได้ต่อไปเป็นเรื่องของสันสกฤตกันแล้วนะคะ สันสกฤตเนี่ยจะไม่ใช้กฎเกณฑ์พยัญชนะตัวสะกดตัวตามฉันจะทำยังไงก็ได้เพราะฉันเป็นภาษาสันสกฤตฉันจะสัตว์เนี่ยคำว่าสัตว์อย่างเงี้ยค่ะสัตยะที่แปลว่าซื่อสัตย์อะค่ะ สัตยะที่แปลว่าซื่อสัตย์มันตามด้วยต่อมันสะกดด้วยต่อเต่าถูกไหมคะ มันสะกดด้วยต่อเต่าแล้วตัวตามมันเป็นยอยักษ์อย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่ในกฎตารางข้างบนนี้เลยเพราะมันเป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤตไม่จำเป็นต้องวุ่นวายนะคะไม่เหมือนภาษาบาลีที่จะต้องทำตามนั้นเป๊ะๆ ทีนี้ มาดูนะคะแล้วหลักช่วยจำอะหลักช่วยจำมันมีไหมคะอันไหนบาลีอันไหนสันสกฤตจดไว้เลยลงในเอกสารเลยนะคะ บาลีมีตามสะกดข้ามสันสกฤต บาลี มี ตาม ก็คือมีตัวสะกดตัวตามแต่ถ้าสะกดข้าม สะกดข้าม จะเป็นสันสกฤตทันทีค่ะ <laughs> ไม่พอดี บาลีมีตามสะกดข้าม สันสกฤตนะคะนี่คือวิธีจำให้จดไว้เลยนะคะจดไว้ เอาละค่ะหลังจากที่เรารู้แล้วว่าอ๋อตัวสะกดตัวตามเนี่ยเป็นบาลีส่วนคำที่แบบมันไม่ได้มีตามนั้นมันข้ามไปข้ามมาก็คือสันสกฤต ไปดูมีอะไรมีหลักการอื่นอีกไหมมีอีกค่ะก็คือเราใช้รูปพยัญชนะและรูปสระนั่นเองบาลีนะคะชอบบาลีเขาชอบใช้ลอจุฬา บาลีจะใช้ลอจุฬาในการเขียนคำนะคะแต่สันสกฤตจะใช้ทอมณโฑในการเขียนคำ มาดูกันว่ายังไงนะคะ อย่างเช่นคำว่ากีฬาค่ะขอใช้สีน้ำเงินกีฬาใช้ลอจุฬาใช่ไหมคะ ซึ่งแปลว่าแบบการเล่นกีฬาพอเข้าใจใช่ไหมแต่ถ้ามาจากสันสกฤตเราไม่ใช้คำว่ากีฬาเราใช้กรีอะไรคะ กรีฑาค่ะใช้ทอมณโฑเนี่ยค่ะคือคำที่แบบมีความหมายเดียวกันแต่ว่าคนไทยพอเอามาใช้ก็เอามาใช้ให้มันต่างใช่ไหมจริงๆมันมีความหมายเดียวกันนะคะแค่มาจากสองภาษาบาลีและสันสกฤต มีอะไรอีกคะจุฬาจุฬาที่แปลว่ายอด เหนือหัวเหนือเกล้าแปลว่ายอดของอะไรสักอย่างใช่ไหมคะใช้ลอจุฬาสำหรับภาษาบาลีส่วนสันสกฤตใช้อะไรคะเปลี่ยนเป็นทอมณโฑก็เลยกลายเป็นจุทาแบบนี้ค่ะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นจำนะคะลอจุฬาเป็นบาลีทอมณโฑเป็นสันสกฤต ต่อไปค่ะสันสกฤตชอบชอบอีกแล้วค่ะสันสกฤตชอบชอบสันสกฤตเป็นเศรษฐีใช้สอฤาษีและสอศาลานะคะถ้าเห็นสอฤาษีและสอศาลาฟันธงไปเลยค่ะว่ามันเป็นภาษาสันสกฤตเพราะว่าในบาลีมีไหมเมื่อกี้ ในตารางภาษาบาลีมีสอฤาษีกับสอศาลาไหม ไม่มีนะคะเพราะถ้ามีเมื่อไหร่ปุ๊บกลายเป็นสันสกฤตทันทีค่ะอันนี้จำนะต้องจำให้ได้ ไปต่อค่ะ อึบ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  ต่อนะคะรูปพยัญชนะควบกล้ำควบกล้ำส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นภาษาสันสกฤตยังไงคะ ควบกล้ำอย่างเช่นอย่างเงี้ยพราหมณ์มิร ประติมากรรมครุฑกริยาพวกนี้ค่ะจะเป็นภาษาสันสกฤตสันสกฤตนี่ชอบกระดกลิ้นชอบทำอะไรฟูฟ้าวุบว่าแต่ว่าไม่ทำตามกฎ เอาค่ะภาษาบาลีนะคะอันนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องจำก็ได้ภาษาบาลีมีสระดังนี้ตืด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 ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเท่าไหร่แต่รู้ไว้ก็ดีภาษาสันสกฤตมีสระและรูปสระด้วยกันเยอะแยะมากมายนะคะจะมีเกินกว่าบาลี อยู่ดังนี้ค่ะ ไอเอาลึลือลึลือรึลือแล้วก็ลึลือนะคะ ถ้าเจอพวกนี้ปุ๊บฟันธงไปเลยว่ามันเป็นภาษาสันสกฤตอย่างเช่นคำว่าฤาษีพฤหัสบดีหฤทัยเห็นตัวฤลือฤลือฤลือเมื่อไหร่ปุ๊บจับฟัดไปเลยค่ะมันเป็นภาษาสันสกฤตไม่ใช่บาลีนะคะไปต่อค่ะถ้าเจอรอหัน นะคะก็จะอ่าน ขอโทษทีก็จะเดาได้เลยว่ามันเป็นภาษาสันสกฤตไม่ใช่ทุกคำในโลกนี้แต่ว่ามันเดาได้ถ้าแยกแค่บาลีกับสันสกฤตนะเห็นรอหันปุ๊บบอกเลยเป็นสันสกฤตอะไรเวอร์เวอร์เยอะๆเวอร์วังบอกเลยว่าเป็นสันสกฤตนะคะทีนี้เราก็จะมีหลักช่วยจำสองจำไม่ได้ไงว่าเขียนอะไรลงไปเลยต้องดูโพยโอเค มานะคะหลักช่วยจำสองที่จะต้องเขียนลงไปคือกีฬาบาลี ไหนดูสิ กีฬา บาลี ฤาษีเลี้ยงครุฑสันสกฤต เป็นวิธีจำที่ดี เลี้ยง ครุฑ สันสกฤต ยังไงอธิบายอันนี้หน่อย ก็คือบาลีอะค่ะ ถ้าพูดถึงตัววิธีจำแบบมองแค่ตัวสะกดอะเนาะกับพยัญชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บาลีใช้ลอจุฬา แต่ถ้าเป็นสันสกฤตโอ้สันสกฤตฟุ่มเฟือยใช้เยอะ ใช้พวกลือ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 ต่างๆนะคะ ใช้สอฤาษีค่ะ ใช้คำควบกล้ำค่ะ ใช้ทอมมันโทค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเป็นวิธีจำให้จำอันนี้ไปเลย แล้วเวลาไปเจอข้อสอบงงก็ท่องอันนี้ขึ้นมา แล้วเราก็จะพอเดาได้ กีฬาบาลีฤาษีเลี้ยงครุฑสันสกฤตแบบนี้ค่ะ ไปต่อ สูตรช่วยแยกภาษาบาลีสันสกฤต อันนี้ท่องไว้ก็ดีนะคะ ท่องไว้แล้วก็หาคำที่มันมีลักษณะใกล้เคียงกัน แล้วก็จะได้เดาได้ว่า อ้อ คำพวกนี้เป็นบาลี อ้อ คำพวกนี้สันสกฤต อย่างเช่นบาลีนะคะ เขตที่มีตอเต่าการัน ตัวนี้ เขตปฏิบัติ อัจฉริยะ กีฬา พวกนี้เป็นบาลีทั้งสิ้น ด้วยหลักการของตัวสะกดตัวตาม และวิธีจำอื่นๆ ที่จะเพิ่มเติมในต่อไปนี้นะคะ ยังไงอธิบายให้ฟังก่อนนะคะ บาลีเขตคำแรกเนี่ยค่ะ ตัวสะกดตัวตามไงคะ ตามมันเริ่มจากตอเต่าแล้วตามด้วยตอเต่าใช่ไหมคะ ในวรรคตะนั่นแหละค่ะ ปฏิบัติจำไว้เลยนะคะ ปฏิบัติเนี่ยขีดเส้นใต้ไฮไลท์ไว้ ปฏิบัติ ปตเนี่ย ปฏิปฏิปฏิไอ้พวกนี้ค่ะ มันจะมาจากคำบาลี ถ้าเห็นปฏิเมื่อไหร่ปุ๊บซัดเลยบาลี ปฏิมา ปฏิสนธิ ปฏิสังขรณ์ ปฏิรูปเนี่ย ปฏิวัติ พวกนี้ค่ะ นะคะ ยังไงต่อ อัจฉริยะ อัจฉริยะอย่างที่บอกค่ะ ตัวสะกดตัวตามนะคะ ตัวสะกดตัวตามนั่นเอง สะกดด้วยจอจานตามด้วยชอชิง ก็เหมือนอิจฉานั่นแหละ เหมือนกัน กีฬา อย่างที่บอกไปนะคะ เราจุฬาภาษาบาลีชอบใช้ ต่อไปสันสกฤต ข้างล่างนั่งท่องมันไปเลยค่ะ เกษตรปรารถนาทฤษฎีหันษากรีธา เกษตรก็คือเขาจะใช้ในภาษาสันสกฤตนะคะ เขาจะใช้กอไก่สอฤษีแทนขอไข่ ถ้าเป็นขอไข่นี่ก็จะเป็นพวกบาลีอะเนาะ จริงๆสองคำนี้เป็นคำที่แบบภาษามาจากภาษาคนละภาษากันแต่ความหมายเดียวกันนะคะ แต่พอคนไทยเอามาใช้เนี่ยใช้แตกต่างกัน อ่ะ ไปต่อ ไฮไลท์ต่อ ฉันพูดของฉันคนเดียว ปรารถนาเป็นสันสกฤตยังไงคะ เพราะมันควบกล้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวสะกดตัวตามไม่มีหลักเกณฑ์อะไรทั้งสิ้น ต่อไปค่ะ ทฤษฎี ทฤษฎีมีทั้งตัวลือลือ แล้วก็มีตัวสอฤาษี ก็เลยเป็นวิธีจำของคำสันสกฤตนะคะ หันษามีรอหัน แล้วก็มีสอฤาษี กรีธามีทั้งควบกล้ำมีทั้งทอมณโฑ เนี่ยค่ะจำไว้ จำทั้งสองวรรคนี้ได้เนี่ย เวลาไปทำข้อสอบหาคำที่มันใกล้เคียงกัน แล้วเราก็จะเดาได้ว่ามันเป็นบาลีหรือสันสกฤตนั่นเอง ท่องไว้ก็ดีนะคะ ไปต่อนะ อ้าว หมดแล้วนี่ โอเค โอเค หลังจากที่เราเข้าใจพวกบาลีสันสกฤตแล้วนะคะ ต่อไปคำยืมจากภาษาอื่นๆ คำเหม็นชวา นั่นนี่ เตรียมพร้อมรอคุณอยู่ ไปดื่มน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็กดคลิกคลิปต่อไปได้เลยค่ะ